โอเคคลิปวันนี้นะครับก็เป็นคลิปในส่วนของการทำ challenge ในการทำธุรกิจอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ผมเท่าที่ดูมาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลย ผมว่าคลิปวันนี้สามารถทำได้ทุกคนก็รอติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日は
อ่าโอเคก็สวัสดีครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำในส่วนของ challenge นะครับก็ challenge ก็เพิ่งมาเมื่อคืนเลยนะครับมาคืนวันเอ่อเช้าวันในนี้แล้วกันผมพูดว่าเป็นเช้าวันอาทิตย์แล้วกันตอนประมาณตีสามนะครับก็จะมี challenge ใหม่อัปเดตเข้ามาโอเคทีนี้ก็ challenge ในนี้ก็เป็น challenge ในส่วนของ boss mode เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ไม่มีแพ็ค boss mode ก็เสียใจด้วยนะครับว่าวันนี้เออไม่สามารถทำ challenge ได้โอเคต้องมีแพ็ค boss mode ก่อนนะครับถึงจะทำได้ก็ challenge วันนี้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับค่อนข้างง่ายเลยสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำธุรกิจก็ผมว่าน่าจะยากประมาณหนึ่งแต่ผมจะอธิบายให้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ยากหรอกนะครับโอเคตัวแรกนะครับก็คือมีธุรกิจเราเนี่ยมีโรงงานทั้งหมดยี่สิบโรงงานนะครับยี่สิบโรงงานขึ้นไปนั่นเองนะครับโอเคก็อันที่สองอันนี้ก็เป็นธุรกิจเราเนี่ยมีขาย product ห้าชิ้นขึ้นไปนะครับห้าชิ้นขึ้นไปโอเคแล้วก็ชิ้นที่สามเอ้ยอันที่สามอันนี้ก็จะเป็นให้โบนัสพนักงานเรา สองแสนห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไปโอเคก็ไม่น่าจะยากสำหรับประเทศเอ้ยสำหรับคนที่มีเงินเยอะแล้วอันที่สี่นะครับก็คือจ่ายเงินเดือนพนักงานเนี่ยแบบสูงสุดเลยคือ Big Buck เนี่ยสิบปีขึ้นไปนะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือให้เงินเดือนเราเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งแสน เป็นระยะเวลาสิบปีโอเคสำหรับคนที่มีเงินทุนอยู่ว่าง่ายเลยรอบนี้โอเคเดี๋ยวมาเริ่มเลยแล้วกันเอ่อเริ่มจากอันนี้ก็ขอสร้างธุรกิจเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวขอดูอันที่มันแบบว่าใช้เงินทุนแบบประมาณหนึ่งก่อนอะไรเนี่ย Sporting Good ดีไหม Sporting Good แล้วกัน demand เยอะดีโอเค demand เยอะดีครับลงทุนหมดเลยห้าสิบห้าล้านนะครับน่าจะขายพวกเครื่องกีฬาไหมเอ่อให้เงินเดือนเราน้อยกว่าหนึ่งแสนโอเคก็ประมาณนี้นะครับอ๋อขายพวกเครื่องกีฬาจริงด้วยขายพวกเครื่องกีฬาก็เดี๋ยวขอเพิ่มอ่าโอเคอันนี้น่าจะดีเลย Run Product ครับอ่า Introduce Product โอเคก็ quest รอบนี้ไม่มีเกี่ยวกับยอดขายก็น่าจะง่ายประมาณหนึ่งนะแค่แบบแค่ทรงๆธุรกิจเราให้มันรอดสิบปีให้ได้นะครับน่าจะง่ายอยู่นะครับน่าจะง่ายอยู่โอเคทีนี้ก็เอ่อขอเซตเงินเดือนพนักงานเลยแล้วกันนะครับจ้างพนักงานเข้ามาแบบสูงสุดนะแบบสูงสุดเลยนี่ครับก็คือ Big Buck ขอจ้างสูงสุดเลยแล้วกันเพราะว่าจะได้แบบง่ายๆต่อธุรกิจเราด้วยนะครับโอเคทีนี้ต่อมาเงินเดือนเราลดแล้วเอ่อมีอะไรอีกโบนัสเหรอโบนัสสองแสนห้าให้เลยไหมยังให้ไม่ได้นะเอ้ยนี่มันให้โบนัสเราดีกว่าเออเดี๋ยวนะต้องน่าจะต้องรอให้ quest มันขึ้นมาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนโอเคปีแรกขาดทุนนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไร จริงๆก็ขอขอทรงๆธุรกิจให้มันนะว่ารอดครบสิบปีแล้วครับ นะครับ โอเค ก็ดูเช็คหน่อย มียี่สิบขึ้นไป โอเค ไม่น่าจะยากมากนะครับ อ่า โอเค ไปต่อ กิฟ employee สองแสนห้า อันนี้ take โบนัสนี่มันมัน take ให้เราหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้นะตอนนี้ น่าจะธุรกิจเรายังไม่ไม่ไม่ใหญ่พอ โอเค Open New Store ไปเลย ให้ครบเท่าไหร่นะเมื่อกี้มันบอก ยี่สิบโรงงาน แนะนำว่ายังไม่ต้องเปิดโรงงานเยอะก็ได้ครับ แค่แบบว่าให้โรงงานมันน้อยๆก่อนน้อยๆก่อนแล้วค่อยทำให้มันครบสิบปีนี่ครับ เห็นไหมลบเลย เห็นไหมครับ แต่ว่าเงินทุนเราเหลือเยอะอยู่ในข้างล่างนะครับ ก็เลยบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องไอ้นี่มาก ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ โอเค โอเค ลองดูครับ อ่าเห็นไหมเพิ่มแล้ว แต่ว่ามันไม่มี quest ที่แบบว่าให้เราขายของกี่ชิ้นกี่ชิ้นขึ้นไปในระยะเวลากี่ปีก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าไอ้ quest ปีมีแค่เงินเดือนเราจ่ายน้อย เอ้ยให้ให้เงินเดือนพนักงานเยอะๆนะครับ แล้วก็เอ่อจ่ายเงินเดือนเราน้อยๆสิบปี อ่า โอเค นี่ไง give โบนัสได้แล้วนี่ ห้าหมื่นโอเค น่าจะ give เรื่อยๆหรือเปล่า ให้จนครบสองแสนห้าอะไรเงี้ย น่าจะใช่นะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับ ยาวๆ มีเด้งอะไรอีกนะ มีเด้งมาอีกหรือเปล่า อุ้ย อ่า พ่อ พ่อเป็น โอเค ไปเรื่อยๆครับ โอเค quest ผ่านแล้วครับ quest ผ่านอีกหนึ่ง quest ครับ ก็คือ เอ่อ ให้เงินเดือนเราน้อยๆสิบปี แล้วก็เงินเดือนพนักงานเยอะๆ อีกสิบปีนะครับ ก็เหลือแค่ให้โบนัสพนักงาน สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไป อันนี้น่าจะรวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขาย product ห้าชิ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือมีโรงงาน ยี่สิบ โรงงานขึ้นไปนะครับ โอเค เราลองไปเช็คดูก่อนนะครับว่าสามารถ take ในนี้เลยได้ไหม อ่า take ได้เลยครับตรงนี้ โอเค สบายแล้วโอเค ผ่านแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เหลืออีกสองอันนะครับ ก็คือขาย product นะครับ ขาย product ห้าชิ้นกับมีโรงงาน ยี่สิบ โรงงานขึ้นไป โอเค ก็ขอมาที่ตัวของโรงงานก่อนเลยนะครับ ขอที่ตัวโรงงานก่อนเลย โอเค สิบ โรงงานแล้ว โอเค แล้วก็สุดท้ายครับ product ห้าชิ้นขึ้นไป โอ้ยอีกก็ run product ได้เลยนะ เพราะว่า เราทำเพื่อไอ้นี่อยู่แล้ว challenge โอเค เรียบร้อยหมดแล้วครับ challenge วันนี้ อ่า ผ่านแล้ว เห็นไหม ง่ายได้ครับไม่ยากครับวันนี้ challenge โอเคก็ขอกดเลยแล้วกันนะครับ กดที่ตัวของสุ่มของเลย อ่า มันจะต้องอย่างนี้ครับเมื่อที่แล้วมีผิดพลาดนะครับ มีผิดพลาด โอเค ก็ขอกดได้เลยปุ๊บมาโหได้หมวกมาครับวันนี้หมวกสกีชิกบินนี่นะครับ โอเค ก็กด continue ต่อได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากสำหรับคนที่มีแพ็ค boss mode นะครับ คนที่ไม่มีก็ เอ่อเศร้าใจหน่อยนะครับ ว่าทำไม่ได้ในวันนี้ก็ไปและคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยผมไปแล้วสวัสดีครับ